นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of No สวัสดีครับ พบกับ Car of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ Audi เอ หก Avant สองพันสิบเก้า ถูกวางจำหน่ายในรุ่น เอ หก Avant ห้าห้า ที เอฟ เอส ไอ quattro S Line ติดตั้งเครื่องยนต์เบนซินไมล์ไฮบริดทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์เบนซิน วี หก ความจุ สามจุดศูนย์ ลิตร และระบบไฟฟ้า สี่สิบแปด โวลต์ ให้กำลังสูงสุด สามร้อยสี่สิบ แรงม้า สามารถทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ในเวลาเพียง ห้าจุดสาม วินาที พร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ เวอร์ชั่นใหม่ล่าสุด ภายนอกของ เอ หก Avant ห้าห้า ที เอฟ เอส ไอ quattro S Line สองพันสิบเก้า ถูกติดตั้งไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี สามารถปรับลำแสงได้อัตโนมัติตามสภาพแวดล้อม มาพร้อมชุดแต่ง S-Line เช่น กันชนหน้า กันชนหลัง และล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้ว รวมถึงติดตั้งหลังคา พาโนรามิกซันรูฟ เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า และประตูท้ายไฟฟ้า ควบคุมด้วยเซ็นเซอร์ เป็นต้น ภายในห้องโดยสาร ติดตั้งเบาะนั่งทรง S Sport หุ้มวัสดุ วอลโกนา ตกแต่งแบบ Diamond Cut พร้อมสัญลักษณ์ S-Line และพวงมาลัยสปอร์ต แบบสามก้าน เบาะนั่งแถวที่สอง สามารถปรับพับแยกแบบ สี่สิบต่อยี่สิบต่อสี่สิบ โดยมีขนาดห้องเก็บสัมภาระท้ายอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบห้า ลิตร สามารถขยายเพิ่มเป็น หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ลิตร เมื่อพับเบาะแถวที่สองลง Audi เอ หก Avant รุ่นนี้ ถูกติดตั้งระบบ เอ็ม เอ็ม ไอ Navigation Plus พร้อมหน้าจอสัมผัส หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง นิ้ว และระบบเสียงสามมิติ รวมถึงระบบปรับอากาศแบบแยกอิสระ สี่ โซน สั่งงานผ่านหน้าจอขนาด แปดจุดหก นิ้ว และทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลดีๆ ที่ Car of No นำมาฝากกันในวันนี้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่